วันนี้มาชมมวยไทยหญิงในรุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงเทนอยู่นี่ก็คือ กัญญาสายฝนมวยไทยอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรมาจาก จังหวัดภูเก็ตนะครับ ส่วนมุมน้ำเงิน น้ำหนึ่งอัตพลมวยไทยยิมอายุสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรมาจากจังหวัดตรังนะครับวันนี้ ภูเก็ตกับตรังเจอกันนะครับ ภาคใต้ด้วยกันเลยนะครับ กัลยาในชกมายี่สิบห้าครั้งชนะสิบสี่แพ้สิบเอ็ดไม่มีเสมอนะส่วน น้ำหนึ่งในชกมายี่สิบห้าครั้งเท่ากันชนะสิบห้าแพ้สิบไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับ สถิติเท่ากันเลยนะครับใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ สถิติชกมายี่สิบห้าครั้งเท่ากันนะครับ แพ้คนละ สิบกับสิบเอ็ดเลยนะครับใกล้เคียงกันมากเลยนะครับมวยคู่นี้ถูกคู่ถูกเวลาจริงๆนะครับ สถิติใกล้เคียงกันเลยนะครับ มาดูว่าวันนี้ใครจะได้รับการชูมือนะครับ ก็ยัง ไหว้ครูอย่างสวยงามอยู่นะครับน้ำหนึ่งอัธพลมวยไทยยิม ในวัยสิบห้าปีนะครับ วันนี้น้ำหนึ่งจะใช้ความสดบทความเก่าได้หรือเปล่านะครับ ระหว่างอายุสิบห้าปีกับสิบเก้าปีนะครับ หรือว่ากัลยาจะใช้ความเก๋า นะครับ เก๋าเอาอยู่หรือว่าจะสดบทเก๋าวันนี้นะครับ ไหว้ครูอย่างสวยงามอยู่นะครับน้ำหนึ่ง จากจังหวัดตรังนะครับ วันนี้แฟนมวยก็เต็มสนามเลยนะครับ โอ้ ไหว้ครูได้ อ่อนช้อยสวยงามมากเลยนะครับ วันนี้ชั่งน้ำหนักได้เท่ากันเลยนะครับ น้ำหนักเท่ากัน ความสูงห่างกันแค่สองเซนนะครับ ชกมายี่สิบห้าครั้งเท่ากันเลย ถูกคู่ถูกเวลาจริงเลยมวยคู่นี้นะครับ ไหว้คู่เสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการก็เตรียมความพร้อมอยู่นะครับเอาดูยกที่หนึ่งเลยเตะก่อนเลยน้ำหนึ่ง เตะพร้อมในออกกัลยาก็เตะขึ้นเหมือนกัน เป็นกัลยาขยับเป็นฝ่ายขยับเข้าบ้างก็เตะพร้อมนอกไป กัลยาได้ลอยกว่านิดนึงนะครับ อย่างแรกเตะกันอยู่ทีบเลยเอาน้ำหนึ่งเตะแต่เวิร์ด ต่างคนต่างเก่งๆกันอยู่นะครับยังดูเชิงกันอยู่ อืมมัดมัดแลกกันกอดเอาแทงเขาเลยแทงเขาอีกครั้งหนึ่งกัลยาแทงเขากรรมการแยกมาก่อน โอ้ได้ความสูงกว่าได้แทงเขาเน้นๆอยู่นะครับกัลยา เตะพร้อมนอก น้ำหนึ่งก็เตะขึ้นเหมือนกัน ยังหาจังหวะเข้าทำอยู่ทีบเอากัลยาไอ้น้ำหนึ่งก็เตะขึ้นเลย น้ำหนึ่งทีบไว้ กัลยายังเป็นฝ่ายค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ เตะพร้อมนอก น้ำหนึ่งก็ยังยิ้ม สบายอยู่นะครับบอกว่าไม่เป็นไร เอาเตะพับในคืนอยู่เอาเตะพับนอก แทงเขาเลยกัลยาแทงเขาโอ้น้ำหนึ่งเวียงมัดตีขึ้นแทงขึ้นเหมือนกันนะครับอ๋อกรรมการแยกมาก่อน โอ้เหลี่ยมมวยดีอยู่นะครับน้ำหนึ่งในวัยสิบห้าปีเนี่ย กัลยาเตะพับนอก น้ำหนึ่งว่าไงเยอะอยู่น้ำหนึ่งเตะอืมเวิร์ดอ่ะ เฉียดหน้าไป กัลยามัดหน้าเตะตาม แต่น้ำหนึ่งยังยิ้มอยู่ น้ำหนึ่งเจ้าคืนบ้างทีไว้ก่อนกัลยาเอาหมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้ก็เริ่มเห็นทรงมวยกันนะครับเดี๋ยวทีมงานก็ต้องแก้ทางมวยให้แล้วตอนนี้เริ่มเห็นทรงมวยกันแล้ว คำว่าตอนยกที่สองนะครับกรรมการเรียกมาก่อนนะครับ กรรมการว่าพี่เลี้ยงลงได้แล้วพี่เลี้ยงลงพอแล้ว กรรมการพิไลวรรณกัญจนะนะครับ เรียกนักมวยออกมานะครับ เช็ดนมเช็ดนายก่อน ผมแล้วสั่งลุยด้วยยกที่สองนะครับ เป็นน้ำหนึ่งเดือนบ้างตอนนี้ ยังดูดูกันจะเตะเลย กัญญา น้ำหนึ่งมาเข้าหน้าเอากอดว่า พยายามแทงเขาอยู่นะครับกัญญาเอากัญญากดเข้ามาแทงเขาแทงเขาโอ้ แทงเขาครั้งหนึ่งกดมาแทงเขาโอ้ตอนนี้กัญญาได้แทงเขาเน้นๆหลายดอกแล้วแทงเขายัดเข้าไปเอากรรมการแยกมาก่อน โอ้กัญญาได้เขาเน้นๆหลายดอกเลยเนาะน้ำหนึ่งทีไว้กัญญาเตะสวนแต่ยังเมื่ออยู่อ่ายึกไปยึกมาอยู่ กัญญาไปเดินเตะพร้อมนอก ทีบน้ำหนึ่งเจ้าคืนแล้ว ยึกอยู่ยึกอยู่ ถีบเหมือนกันเอากัญญาเตะแล้วมาเข้าหน้าเลย น้ำหนึ่งก็ว่าไม่เป็นไร กัญญาเตะ ยังยึกใส่กันอยู่เอากัญญาเตะโดนถีบไว้อยู่ ยังเป็นกัญญาพยายามเขาเอาหมัดเขาแล้วเตะเฉียดไปน้ำหนึ่งเตะขึ้นเหมือนกันโอ้กลุ่มนักแทงเขาเลยโอ้กดคอมาเอาต้องแทงเขาเข้าไปครั้งหนึ่ง เอาขวางหน้าไว้เอาหลุดออกมาได้นะครับ กรรมการว่าเข้าใกล้ๆกันน้อยอ๋อกัญญาเตะ น้ำหนึ่งว่าไงน้ำหนึ่ง เอายึกไปยึกมาอยู่นะครับต่างคนต่าง ยังระวังตัวอยู่ น้ำหนึ่งนี่เตะก็ยังเตะขึ้นกันโอ้เตะมาก็เตะขึ้นเลย กัญญายังไปเอาเตะพร้อมนอกกัญญาออกอาวุธได้เยอะกว่าอาทีมน้ำหนึ่งก็เตะขึ้นเอากัญญาเตะเวิร์ด น้ำหนึ่งถีบไว้เตะมาเอากัญญาอู้โดนหมัดสวนเหมือนกันเอากดเข้ามากัญญาแทงเขากรรมการแยกมาก่อน หมดยกที่สองครับ โอ้ยกนี้เหมือนกับกัญญาได้เริ่มออกอาวุธเขาบ้างแล้วนะครับ ได้เขาเน้นๆหลายดอกเลย ว่าตอนยกที่สามนะครับกรรมการเรียกมานะครับพี่เลี้ยงลงได้แล้วนะครับ เอา เช็ดนวดชุนายก่อน กรรมการเตรียมความพร้อมอยู่ พร้อมแล้วสั่งลุยโดยยกที่สามนะครับ ยึกไปยึกมาเตะเลยน้ำหนึ่งกัญญาเตะเวือด น้ำหนึ่งเตะกัญญาเตะขึ้นกันเอาหมัดมีหมัดแถมอยู่กัญญา กัญญาเตะพร้อมนอก น้ำหนึ่งเอาแลกเตะกันอยู่เตะไปเตะมาอยู่ ทีบกัญญาเอาน้ำหนึ่งเตะมาเอา โอ้ดอกนี้หลุดมาโดนน้ำหนึ่งเตะสวนเลยนะครับ กัญญาเตะพร้อมนอก น้ำหนึ่งว่าน้ำน้ำหนึ่งก็มาหาจังหวะเข้าทำอยู่เตะพร้อมนอกอืม ดอกสองในเวิร์ด ยึกจะเตะอยู่นะครับแต่กัญญาก็ถอยออกนะครับกัญญาเตะพร้อมนอก เอาน้ำหนึ่งเตะเอาแลกเตะกันไปแลกเตะกันมาอยู่ น้ำหนึ่งยับเข้าหน้ากัญญาเตะสวนเอาหมัดสวนขึ้นมาอยู่เหมือนกันน้ำหนึ่ง เป็นน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเตะเอากัญญาแทงเขากดคอมาเอาเวียงไปเวียงมาอยู่กัญญาแทงน้ำหนึ่งพยายามจะเบี่ยงออกอยู่นะครับเอาน้ำหนึ่งแทงเขาขึ้นเหมือนกัน ขวางหน้าไว้ขวางหน้าไว้ เอาหลุดลงมาแล้วยังลุยกันใหม่ ยังยึดกันไปยึดมากันยาเตะก่อนเลย กันยาเตะวืดน้ำหนึ่งเตะขึ้นนะแต่โดนถีบไว้อยู่ น้ำหนึ่งเตะวืดอีกครั้งกันยาก็จะวืดโอ้พอวืดแล้วโดนเตะ พับนอกเลยนะครับ กันยาเตะพับใน น้ำหนึ่งเตะวืดอ๋อยัง ถอยได้ทันอยู่ เอาจะแทงเขาโอ้โดนศอกสวนเลยนะครับกดคอมาน้ำหนึ่ง พยายามจะเวียงออกอยู่นะครับกันยาแทงเขากรรมการแยกมาก่อน เป็นกันยาดูโอ้แรกเตะโอ้โดนหมัดเข้าหน้าเลยน้ำหนึ่งกันยาออกหมัดนี่เข้าหน้าเต็มๆเลยเตะเข้าในน้ำหนึ่งเตะขึ้นเอาเตะอืมหมดยกก่อนนะครับ กำลังแลกกันมันๆเลยนะครับปลายยก ต่างคนต่างโดนอยู่นะครับ ยังเหลืออีกสองยกนะครับให้แก้ตัวอยู่ ทำการ เช็ดนมเช็ดหน้าเตรียมความพร้อมมาก่อน มาว่าตอนยกที่สี่นะครับกรรมการสั่งลุย น้ำหนึ่งเตะเอากันยาก็เตะขึ้นเหมือนกัน มัดเข้าหน้าเลยน้ำหนึ่งเอากดเบี่ยงคอมาเอาทีไว้เลยน้ำหนึ่งกันยาเตะโอ้น้ำหนึ่งมาเข้าหน้ากันยากดเข้ามาแทงเขา หาจังหวะแทงเขาอยู่โอ้พยายามจะฟันศอกอยู่เหมือนกันกรรมการแยกมาก่อน กำลังลงตรงนังกันอยู่นะครับยกสี่แล้วน้ำหนึ่งเตะอืมมืดทั้งคู่เลยน้ำหนึ่งเตะมา กันยากดคอไว้เอาขวางหน้าไว้น้ำหนึ่งขวางไว้อยู่กันยาแทงเขาโอ้ยังหาจังหวะแทงเขาได้อยู่กันกัลยากรรมการแยกมา วงในดูเหมือนกัลยาจะทำได้ดีกว่านะครับโอ้มันเข้าหน้าเลย เอาแลกเตะแลกมัดกันโอม ตอนนี้น้ำหนึ่งบุกเข้าไปแล้วเอากัญญาแทงเขา เพียงว่าแทงเขาเข้าไปโอ้ ขวางไว้อยู่ขวางไว้อยู่กรรมการแยกมาก่อนแยกมาก่อน ตอนนี้น้ำหนึ่งเดินโอ้กัญญาเตะน้ำหมัดเข้าหน้าเลย น้ำหนึ่งอืมเตะวืดไปวืดมากันอยู่ เตะขึ้นกันโอ้แลกเตะกันกดคอมาเอาน้ำหนึ่ง พยายามล็อกคอไว้อยู่กัญญาก็หาจังหวะแทงเขาเอาแทงเขาโอ้ตอนนี้กันโอ้น้ำหนึ่งกดคอลงมาเลยนะครับทำให้แทงเขาไม่ได้เลย มาเลยกันไหม กัลยาเดินบ้างตอนนี้โอ้น้ำหนึ่งทีไว้ กัญญามาเข้าหน้าแทงเขาแทงเขาโอ้ได้เข่าสองดอกซ้อนๆเต็มๆเลย แทงเขาไปครั้งนึงอ๋อยังกรรมการยังไม่แยกนะปล่อยให้แทงเขากันอยู่อ๋อแยกแล้วนะครับ วงในนี่กัญญาแทงเขาได้ดีกว่านะเอา น้ำหนึ่งเตะ น้ำหนึ่งเตะครั้งหนึ่งกัญญามาข้างหน้าเอากดก็มาแทงเขาเลย เอาเวียงล้มลงไปเลยโอ้เหลี่ยมมวยดอกนี้ น้ำหนึ่งทำได้ดีเลยนะครับ กรรมการแยกออกมาก่อน โอ้จับเหวี่ยงลงไปเลยล้มไปด้วยกันทั้งคู่เลย น้ำหนึ่งทีกัญญามาข้างหน้าเอาหมดยกที่สี่นะครับ โอ้ก็ยัง คู่ชีสูสีกันอยู่นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งยกให้ตัดสินอยู่ มาว่าต่อกันยกสุดท้ายยกที่ห้านะครับ ทำการเช็ดนมเช็ดหน้าก่อน เอากด ทักทายกันก่อนนะครับลุยยกสุดท้ายยกที่ห้า เอาต่างคนต่างยึดไว้นนกัญญาเตะก่อนเลย เตะอีกครั้งหนึ่งมาข้างหน้าเตะตามเอาน้ำหนึ่งจับขาได้โอ้ เสียหลักล้มลงไปนะกรรมการ แยกมา โอ้กัญญาเตะแต่น้ำหนึ่งเตะเวืด ทีบโอ้กดคอมากัญญาแทงเขาแทงเขาโอ้ได้เขาแทงเขาครั้งหนึ่ง แทงเขา ขวางหน้าไว้ดันไว้อยู่แต่กัญญาแทงเขาได้แทงเขาเข้าไปกรรมการแยกมา โอ้ได้เขารัวๆไปหลายดอกเลยนะกัญญา กัญญาเตะ กัญญาพยายามจะโอ้ศอกเขาหน้าเต็มๆเลยแทงเขาเลยโอ้ศอกดอกนี้โดนเต็มๆเลยครับหน้าหงายไปเลยน้ำ น้ำหนึ่งกรรมการแยกมา โอ้ยกนี้อาจจะเป็นยกตัดสินเลยนะครับเอาตอนนี้น้ำหนึ่งเจอน้ำหนึ่งเตะเอาแหลกเตะกันอยู่ กัญญาเตะ แหลกกันไปแล้วก็กอดมากัญญาแทงเขาเอา เบี่ยงไปเบี่ยงมาน้ำหนึ่งแทงเขาขึ้นกันเอา เบี่ยงโอ้ไม่ล้มนะครับ กรรมการแยกมา จะหักเหลี่ยมแต่ยังไม่ล้มเลยนะครับยกนี้ อ่าตอนนี้เริ่มพอใจผลงานตัวเองแล้วนะครับ ต่างคนต่างมั่นใจแล้ว เตะเวืดกัญญา กัญญาเตะมันจับข้างหน้า อ่า น้ำหนึ่งเริ่มเต้นเริ่มพอใจผลงานแล้วครับอ๋อต่างคนต่าง เริ่มมั่นใจแล้วกรรมการว่าเอาเอากันต่อลุยกันต่ออย่าเพิ่งเต้นนะครับ ปลายยกแล้วนะครับตอนนี้ต่างคนต่างไม่อยาก ลุยแล้วนะครับ ต่างคนต่างมั่นใจผลงานตัวเองแล้วนะครับ อ่าหมดยกสุดท้ายนะครับกรรมการก็ ให้ทักทายกันก่อนนะครับขอโทษขออภัยกันนะครับ เป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับ จบเกมก็เป็นพี่เป็นน้องกันกรรมการรวบรวมคะแนนก่อนนะครับ มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ ต่างคนก็ต่างมั่นใจนะครับ แต่ต้องมีใครคนหนึ่งคิดผิด กรรมการก็รอชูมืออยู่นะครับฟังสัญญาณจาก กรรมการอยู่นะครับ ก็เป็นนั้นว่ากัลยาสายฝนมวยไทยชนะคะแนนไป สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด นะครับโอ้ขอโทษขออภัยกันนะครับ จบเกมเป็นพี่เป็นน้องกันกรรมการก็มาชูมือให้ ก็เป็นอันว่ากัลยาสายฝนมวยไทยชนะคะแนนไปก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้น้ำหนึ่งอรรถพลมวยไทยนะครับ